O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับยังไงก็ต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องของมังกรใหม่กันครับ ซึ่งเป็นมังกรที่ถูกที่สุดตั้งแต่ Draconia เคยเปิดมาเลยก็ว่าได้ครับ ต้องบอกว่าถูกแล้วดีหรือเปล่า ถือว่าเป็นการแจกของขวัญปีใหม่ ที่ราคาไม่แรงมากให้กับผู้เล่นชาว Draconia Saga ให้ได้ไปลองเล่นกันด้วยนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบนะครับว่า แอสโตเทลล่านะครับจะแรงกว่า อีโอล่าหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบโดยการทำให้มันเลเวลพอๆก่อนครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะทดสอบเราดูในเรื่องของเนื้อหา skill ของตัวละครกันก่อนเลยนะครับ แสงลงทัณฑ์นะครับ สร้างความเสียหาย 5,631 หน่วยสำหรับตัวละครเลเวล7นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มเลเวลมันเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลดเลเวลของมังกรแดงลงมาก่อนนะครับ เพิ่มเป็นเลเวล9เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอัพเฉลี่ยตัวอื่นตามขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตของมังกรแห่งดวงดาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอัพตัวอื่นเข้าไปด้วยครับ มันจะได้แรงๆนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ติดปัญหาที่ว่าเราไม่สามารถ อัพตัวนี้ขึ้นเลเวล8ได้นะครับ เราจะต้องทำการรีตัวนี้ออกมาก่อนครับ เพราะว่าเราไปกดใส่ขวดใส่มันนะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาดูครับว่า เราควรอัพอะไรอีกถูกไหม เพราะว่าตอนนี้ครับมันถึงสิ่งที่เรียกว่าถ้าเกิดเราอัพอะมันไม่ได้1เลเวลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาให้ดีเราต้องอัพยังไงนะครับ มังกรแห่งดวงดาวจะเก่งก็ต่อเมื่อมันได้ stat จากเลเวลตัวพวกนี้ถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราอัพเลเวลมันเพิ่มไม่ได้แล้วเราจะอัพยังไงดี ระหว่างการเฉลี่ยอัพที่ตัวของมันเองกับอัพที่ในส่วนของตัวพวกนี้เพื่อเอา stat ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูในเรื่องของตรงนี้ก่อนนะครับ เราสามารถทำได้อย่างไรบ้างอ่ะเรามาดูก่อนครับว่าเรามี elixir เหลือกันเท่าไหร่นะครับ Elixir เราเหลือเยอะมากนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราอัพเฉลี่ยตัวแรกๆได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นการ test damage มังกรแห่งดวงดาว เพราะฉะนั้นนะครับ stat ทุกอย่างเราจะเอาลงกับมังกรแห่งดวงดาวทั้งหมดแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราจะลงที่ตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวแรกของเลเวล8นะครับ ลงไปนะครับ ลงได้ประมาณนี้ โอเคครับ แต่ถ้าเกิดอัพเฉลี่ยน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เรื่องของพลังทะลวงด้วย แต่อันนี้เป็นการ test ในส่วนของมังกรแห่งดวงดาวเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ แอสโตเทลล่าเลเวล9ครับผม แสงลงทัณฑ์นะครับ 8,115 ครับ ปู่ดาวเฝ้าหวนคืน ชื่อ skill เท่นะครับทำ damage นะครับ รวม 3,029% ของการโจมตีนะครับ สร้าง damage เพิ่มเติม 72,199 หน่วยนะครับ เอฟเฟกต์โบนัสขณะขี่มังกรศึกนะครับ การลด damage 35% นะครับ pen บวก 1,250% ครับ โบนัส damage ทุบบวก 7,000 นะครับผม ความต้านทานตัวคูณ critical บวก 200% นะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่อ CC ต่างๆนะครับผม แล้วก็ damage ต่อเป้าหมายที่ติดเผาไหม้บวก 26% อันนี้ผมไม่แน่ใจครับว่าถ้าเกิดติดเผาไหม้แล้วจะโดน damage จากมังกรแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค งั้นเราจะมาดูในส่วนของ damage จากตัวละคร แอสโตเทลล่ากันนะครับ เราจะเล่นโดยการที่เรากดแปลงมังกรแต่เพียงเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเรา test จริงๆอ่ะเราต้อง ทำอะไรไหม งั้นเริ่มจากการใส่ของปกติแล้วกันครับ เพราะว่า เล่นบอสนะครับ มันก็เหมือนกับการ test damage ปกติแหละครับ เราจะใส่ของปกติไปทดสอบเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของ skill ของมังกรใหม่กันครับผม ตอนนี้ผมยังเรียกชื่อเขาไม่ค่อยถนัดนะครับเขาชื่ออะไรนะ เขาชื่อในส่วนของ แอสโตเทลล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูครับว่า skill ulti ของเขาเราควรใช้ในรูปแบบไหนครับ เราจะยืนใต้ตัวเขาก่อนนะครับ แล้วก็กดนะครับผม กดอย่างเดียวนะ กดแค่ระเบิดอย่างเดียวนะครับ ทำ damage ไป 777.8 นะครับ 777.8 นะ โอเค ต่อมานะครับ เราจะ ulti และอยู่ห่างๆจาก บอสนะครับ โดยที่ไม่ได้ยืนตรงจุดศูนย์กลางนะครับผม เอาสักตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค 670 นะครับ 670เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราจะ test กันอีก เที่ยวหนึ่ง รอบหนึ่ง เที่ยวหนึ่งเฉย <laughs> โอเค เรายืนใต้เท้าบอสก่อนหนึ่งครั้งสำหรับครั้งนี้ครับ812 นะครับ อันนี้เหมือนติด super crit ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะยืนที่ขอบบอสเช่นกันนะครับ เราจะได้รู้ครับว่ามังกรเราควรยืนตรงจุดไหนของการทำ damage ตอนบอสจะเบรกนะครับผม 762 ผมคิดว่าไม่ต่างอยู่ที่จังหวะสิทธิ์ super cri ครับ ผมคิดว่า damage ประมาณนี้ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันนะครับ อาจจะอยู่ที่จังหวะการติด super cri เพราะฉะนั้น สรุปเลยคือคุณจะใช้มังกรยืนตรงจุดไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันสาดออกไปข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันก็เบาอยู่นะ 715 ใช่ไหม เหมือนมันจะเบากว่าใต้เท้าอยู่นิดนึงไหม พอๆกันนะครับ พอๆกัน โอเค นะครับ คือไม่มีความแตกต่างในเรื่องของระยะทาง เพราะฉะนั้นต่อมาเราจะ test ในส่วนของ damage กันครับ การตีธรรมดาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เราจะ test จากการยืนใต้บอสก่อนเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันมีมังกรตัวอัดนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปยืนใต้ท้องบอสได้ครับ หรือบางทีการตีของคุณนะครับ คุณจะได้รู้ครับว่าคุณน่ะต้องอยู่ตรงจุดไหนของบอสแล้วกัน ถึงแม้ว่ามันจะเดินอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการเร่ง damage ให้มันมากที่สุดอะเราก็ต้องหาจุดที่เราสามารถยืนและทำ damage ให้มัน ต่อเนื่องได้ครับ ประมาณนั้นนะครับ ทำ damage ไปทั้งหมด 4.03 นะครับ เดี๋ยวผมจะ test อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ test อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เดิมเลยครับ เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลากับการแปลงศาสตราและการปล่อย combo อีกแล้วครับ เราจะทำการขึ้นมังกรแล้วก็ test เลยนะครับ 4.06 นะครับ ต่อมานะครับ เว้นระยะห่างออกมา เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย ดูจบก็จะดีครับ เพราะว่าบางทีผมลัดไปลัดมาอยู่ครับ <laughs> ถ้าดูคลิปจบก็จะดีครับ เพราะว่าผมลัดไปลัดมานะ บางจังหวะนะครับ Damage ก็ไม่ต่างกันเนาะเหมือนจะไม่ต่าง อยู่ที่การติด super cri ละกันครับเพื่อนๆ ไม่ได้มีความต่างนะครับโอเค 4,000 นะครับโอเคไม่ได้มีความต่างครับ 4.00 ต่อมานะครับเราจะ test ในเรื่องของสีครับ สีมังกรนะครับสีมังกร เส้นพลังนะครับโอเคครับตอนนี้เรา test สีแดงไปเรียบร้อยแล้วครับเราจะทำการ test สีฟ้าครับกัตตอนอยู่สีไหนก็ได้ครับช่างมันครับเพราะว่า กัตตอนเนี่ย มันดีก็ต่อเมื่อเราใช้ กัตตอนนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้กัตตอนมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของสีฟ้าบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมเล่นยืนใต้ท้องมาเลยแล้วกันเนาะมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไร จริงๆกดตรงนี้ก็ได้อะเนี่ยถึงกดเลยไม่ต้องยืนใต้ท้องหรอกนะครับ Damage มาสวยนะ แต่ว่า super cri ไม่ค่อยติดเพราะว่า super cri ผมอาจจะน้อยไปครับ super cri ผมอาจจะน้อยนะครับ Damage ครั้งที่1นะครับโอ้มี damage แถมไป 3.64 นะครับ 3.64 หมายความว่าเบากว่าเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะ test อีกรอบหนึ่งนะครับว่า 3.64 อยู่ไหมนะครับ ไม่ได้เห็นผมลงคลิปนานแล้วนะครับ <laughs> สำหรับเกม Draconia ก็มีแวะมาลงคลิปบ้างถ้ามันมีอะไรน่าสนใจนะครับเพื่อนๆ โอเคเป็นอันสรุปว่าสีแดงแรงกว่านะครับสำหรับมังกรตัวนี้นะครับสรุปว่าอยู่ในเส้นพลังของสีแดงคือแรงที่สุดนะครับ เพราะว่า damage ไม่เคยตกจากเลข4เลยถูกไหมนะครับง่ายๆเลยคือไม่ตกเลยนะครับอยู่สีแดงแรงที่สุดต่อมานะครับจะเป็นการ test ในส่วนของ damage มังกรตัวเก่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการย่อยตัวนี้ออกมานะครับได้ไปอัพตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราจะไม่อัพตัวใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอฟเฟกของมันนะครับถ้าเกิดให้ดีเราจะไปอัพพวกนี้แทนนะครับพวกนี้แทน ให้เลเวลสูงๆขึ้นมาแทนนะครับ ได้แค่นี้ก็แค่นี้นะครับได้แค่นี้ก็แค่นี้ โอเค ลองมา test Eora กันต่อครับ Eora จะทำ damage ได้ขนาดไหนนะครับเราจะเล่น combo set ที่เป็นเส้นพลังเส้นนี้เลยแล้วกันเพราะว่า เมื่อกี้ก็ได้เห็นกันแล้วครับว่า damage ของเส้นพลังเป็นแบบไหนครับแต่ว่าข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรเมื่อเราไม่ทำเลเวลเฉลี่ยตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับว่าตัวนี้มัน 5,850 เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า damage ครับมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับในส่วนตรงนี้นะครับแต่ว่ามันก็เห็นได้ชัดว่าเลเวลมันน้อยถูกไหม เดี๋ยวเราจะมาดู damage กันก่อนนะครับ ว่าส่งผลอะไรมากหรือเปล่าถ้าส่งผลมากเดี๋ยวจะทำการอัพมันเลเวล8ขึ้นมาแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือตัวนี้เหมือนเห็นว่ายืนใต้ท้องจะเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะยืนใต้ท้องนะครับ จริงๆเราไม่ทดสอบแบบนี้เราก็พอจะเดาได้นะว่าตัวเก่ากับตัวใหม่ตัวใหม่มันก็ต้องดีกว่าใช่ไหม แค่เราเดาแค่นี้เราก็เดาได้แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่ออะไรเพื่อบทสรุปที่ชัดเจนเราก็ต้องทดสอบให้มันแบบเห็นกันชัดเจนไปนะครับ 3.54 ถือว่าห่างกันไม่เยอะนะ ใช่ไหม ถือว่าห่างกันไม่เยอะนะครับ แต่อย่าลืมว่าตัวนั้นตัวที่ได้มาใหม่นี่คือถูกมากเลยนะ ถูกมากเลยนะครับ อ่ะลองไกลๆบ้างแต่ผมบอกเลยว่ามันน่าจะเบาเพราะว่าไอ้ skill หมุนๆเนี่ยมันต้องไปยืนใต้เท้านะครับ อ่ะทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดู damage กันครับ รอบนี้มาดีมาก 3.49 นะครับ 3.49 นะ ต่อมาครับเราจะทำการย่อย มังกรตัวอื่นลงมานะครับก็คือมังกรที่เราอัพขั้นไปเมื่อกี้คือมังกรสายฟ้าถูกไหม นะครับแล้วมังกรขาวให้มันกลับไปที่เลเวล8เท่านั้นครับแล้วก็ไปอัพมังกรตัวใหม่เข้ามานะครับ เพื่อทดสอบให้เห็นกันชัดๆครับว่า ถ้าเส้นพลังมันเป็นเลเวล8เหมือนกันนะครับมันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ เลเวล8ผมหมายถึงเลเวลมังกรนะครับเลเวลมังกรนะครับขออภัยนะครับที่อาจจะกล่าวไม่ครบนะครับ โอเคนะครับตอนนี้มาดูที่เส้นพลังกันครับเส้นพลังกลับมาเป็น 9,750 ตรงนี้เพิ่มเป็นเลเวลหิน2เป็น6นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่ว่าอย่าลืมนะครับเพราะว่าเลเวลมันลดไป1เลเวลเลยทำให้เปอร์เซ็นต์ของ skill มันลดไปนิดหนึ่งนะครับ 3.78 นะครับ ถือว่าแรงขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะยอมเสียในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การอัพมังกรไปเพื่อเฉลี่ยเอาเส้นพลังมังกร เลยกลายเป็น damage ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะโชคดีแค่ติด super cri เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ลองไม่ยืนใต้นะ ลองยืนแบบเฉียดๆพอนะครับเฉียดๆพอ โอเค โอเคครับ ผลสรุปออกมาว่าตัวใหม่นะครับ ก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะไม่ได้สูงเท่ากับตัวที่เราเล่นอยู่ถูกต้องไหม มันก็เป็นตัวที่แรงตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่ ของใหม่มันต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้วครับ อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามา มีเพื่อนดีๆเข้ามา สิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วก็ขอให้มันดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับยังไงก็ไว้เราเจอกันใน EP ต่อไปจะเป็นเดี่ยวเกี่ยวกับอะไรนะครับ รอติดตามชมด้วยนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ